ปลูกหน้าแล้งมันบ่ได้มันฮ้อนนี่มัน มันฮ้อนแล้วมันก็เอ้ามันก็เปียเบิดนี่ คันปลูกหน้าหนาวบ่ใส่หยังมันก็ งาม
คุณแม่ทูลเป็นเกษตรกรจากบ้านสว่าง ตำบลห้วยเตย อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นหมู่บ้านนวัดวิถีที่มีวิสาหกิจขนาดย่อม ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ด้วยการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การทำวิสาหกิจหรือที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี มีส่วนในการพัฒนาประเทศทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เช่นเดียวกับบ้านสว่างที่มีการนำผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายในนาม โอท็อปนวัดวิถี จึงกลายเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายภายในจังหวัดและภูมิภาค
ปลูกไว้ไปเฮ็ดหยังกลับขึ้นมามาหดซื่อๆ บ่ได้ใส่หยังจากอย่าง มีแต่ปลูกอันใบแล้วก็ไป ให้ไปนาแล้วก็กลับขึ้นมาก็เก้งเพ่งขึ้น บ่ได้ใส่อีหยังจากแนวบ่ได้ใส่หยัง มันงามของมันเอง
เกษตรกรในชุมชน ซึ่งไม่เฉพาะแค่ครอบครัวแม่ทูล ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ มาใช้ในการพัฒนาศักยภาพการเกษตร เป็นการลดต้นทุนการผลิต จึงเกิดการสร้างรายได้ภายในครัวเรือน เป็นการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ทำน้อย ได้มาก และในปัจจุบันจะเห็นได้ว่า คนส่วนใหญ่ชอบการบริโภคผักอินทรีย์ ผลผลิตของชาวบ้านจึงมีตลาดรองรับ เป็นการส่งออกที่มั่นคง มีความสุข กินดีอยู่ดี ด้วยการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแบบองค์รวม ด้วยศักยภาพของเกษตรกรและชุมชน